สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู kobelco ยูตานิ SK045 มาร์คทรู แกะมาร้อนๆครับ แกะมาได้ นี่เพิ่งลงงานวันแรกพี่น้อง เปิดบ่อเก่าขยาย เล่นงานปากบ่อ บังเอิญผมมาเย็นหน่อย <laughs> แอร์เย็นครับ แอร์เย็นอยู่ เครื่องเดิม ปั๊มเดิม ซื้อมา 55 พี่น้อง มัน 55 นะครับ ตัวนี้ 550,000 วันนี้น่าจะได้ประมาณ น่าจะ 100 เที่ยวนะน้อง เปิดงาน งานปากบ่อ เติมเชื้อเพลิง 2,000 มีโหลดนิดๆครับ เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์อยู่ ช่วงล่างก็เต็มอยู่ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟันใหม่ ฟันหมดครับ ซื้อมา 55 เปิดงานวันแรกก็รถเจ้าของวิ่งงานปากบ่อ วันนี้น่าจะได้ 10,000 น้องได้อยู่ ประมาณ 10,000 ตัวเดินมีการเปลี่ยนมาแล้วครับนะ โรลเลอร์ 6 ตัว แคเรีย 1 ตัว ไฮเทค 50 เซน 550,000 ได้สภาพนี้ก็โอเค ทำงานได้ เดินกลับบ้านพี่น้อง เพราะว่าเย็นแล้ว เขาบอกวันนี้เอาแค่นี้ โอ้ ลงบ่อเลย รถขุดนั้นเครื่องทองอ่างจะใหญ่นะครับ ใหญ่กว่ารถกระบะ รถบรรทุก เพราะว่าเวลาตะแคงก็ยังทำงานได้ รุ่นนี้ถ้าน้ำมันเครื่องนี่ตกไป 12 ลิตรนะครับ เดี๋ยวเปิดบ่อใหม่ เปิดขยายบ่อเก่าครับ <laughs> เอา หาปลาไหลหน่อย ยกหาปลาไหลก่อนพี่น้อง ยกหาเอียนก่อน มีปลาไหลนะ ปลาไหลมีนะน่ะ ไม่มีเลย <laughs> โอ้ โชเฟอร์บอกไม่มี5 โมงเลิกงานเลย บอกว่าเหนื่อยวันนี้ โอ้ไม่ได้ถูทาง ซื้อมา55ชาติ เจริญทรัพย์แล้วครับพาไปซื้อ โอ้ เดี๋ยวไปเดินฝั่งนู้น 4BD1 4 สูบเทอร์โบ Direct Injection control สั้น อันนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ เป็นรถที่แข็งแล้วก็ อึดทนซ่อมง่าย อายุอานามนี่นานแล้วนะครับ ปั๊มก็คาวาซากิ K3V63 โดนมาจอดแถวบ้านก่อน <laughs> ทำสีใช้ได้เลยครับ บูมอาร์มไม่มีปาก ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ค่อยๆเดินไม่ต้องไปเดินเร็วครับ วันนี้เริ่มงานน่าจะ เดี๋ยวไปเช็คยอดก่อนว่าได้น่าจะได้ประมาณ10,000พี่น้องเพราะว่าเขามีรถดำ2 คัน แล้วก็ ซื้อรถ มา ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวก็ฝากไว้ โอ้เดิน ก็เดินยังแรงครับ ก็ถือว่า รถคันนี้ซื้อมาไม่ใช่มือสามนะพี่น้องน่าจะ ไม่ต่ำกว่า5 มือนะ แต่โดยสภาพแล้วก็โอเค โอ้ งานนี้ติด ไม่น่าเล่นครับ ไม่น่าติดมันชื้นอยู่ ตุ้มกีก็ไม่ใหญ่อยู่ประมาณ 0.5 ครับ 5 ลูกบาศก์เมตร พอๆกับ70ด้วยนี่ ปั่นหน่อย ปกติ นี่ครับ รถดำติด โอ้หนืดตรงนี้ โอ้โห จริงๆน่าจะปูทางก่อนครับ ดูการทำงานของเขา มีเล่มนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมเลย โอ้คุณปีนี่เราต้องทำหน่อยละ ก็ เดี๋ยวค่อยทำครับวันไหนวันหยุด ก็ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ทำให้แข็งครับนะ สมัยก่อนนี่เหล็กแข็ง Mark 1 Mark 2 Mark 3 Mark 5 Mark 6 Mark 4ไม่มีครับ Mark 7ไม่มี เยี่ย เดี๋ยวใช้ได้อยู่550,000เปิดงานวันแรก น่าจะได้ครับ 10,000 10,000 บาท ก็โอเคพี่น้องไม่ต้องเอาเยอะวันละ 6,000 หรือวันละ 5,000 ก็อยู่ได้ครับ <laughs> คนขับก็อาจจะ มือใหม่กันทั้งนั้นแหละครับ เขาซื้อมาเพราะว่าเขามีรถดำสองคัน ครับรถดำสองคัน ก็ วิ่งร่วมด้วยก็โอเคเลย สนใจก็ดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ excavator นะครับ 0982623752 ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ